ตู้คีบโดยน้องฟ้าใสนะคะ น้องฟ้าใสหยอดเหรียญเลยค่ะ อ่ะเล่นเลยค่ะลูก เล่นเลยลูก ดูดูฝีมือน้องฟ้าใสนะ เออ อุ้ยเอ๊ะหยิบให้ได้ลูกหยิบให้ได้ลูก ดูฝีมือฟ้าใสก่อน ได้ไหมคะ ฟ้าใสหยิบให้ได้สิไม่ต้องใช้มือ
อ้าวไอ้เจ๊เข้าใจเย็นหนูเลย
อ่าเร็วๆเล่นต่อลูก ฟ้าใสเล่นต่อเลย
อ้าว
เออ เอาใหม่ลูก ได้ไหมคะโอ้เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว โอ้เออเอาใหม่ลูกเอาใหม่ เอาจนได้ลูก โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เอาอีกลูก
เออเออมาสิมาสิ เออกับมาน่ะ
เบาๆค่ะ เครื่องนี้ทรหดมากอะ่ะ ไม่รู้กี่มือเด็กอะ่ะ ประมาณปีหนึ่งได้ละ ใช้ทาน อ่า หมดเวลาแล้วเล่นต่อไหมคะ ถ่ายวิดีโอก็ลงไม่ได้หรอกติดลิขสิทธิ์ อันนี้เป็นตู้คีบนะคะ ที่ขายอยู่ที่หน้าร้านพันสี่ร้อยบาท ไหนมีอะไรบ้างนะ มีเหรียญ อ่า แล้วมีอะไรอีก มีแค่เหรียญให้อย่างเดียวเนาะ แล้วก็ใส่ถ่านใช้ถ่านขนาดไหนคะ ถ่านก้อนใหญ่ ถ่านก้อนใหญ่สามก้อน โอเค
ก่อนหน้านี้มันจะมีตัว มันเป็นสามสิบบาท มันมีลูกบอลแต่รุ่นนี้ไม่มีลูกบอล ราคามันเลยถูก
อ๋อ รุ่นนี้ไม่มีลูกบอล แต่รุ่นนี้จะมีลูกบอลให้ ไหนฟ้าใสเล่นให้ดูหน่อยสิคะ ตู้คีบนะคะ อันนี้ใช้คีบโปเกมอน ไหนฟ้าใสโชว์หน่อยค่ะลูก โชว์หน่อยค่ะ อะไรคะ เอาเราไม่ได้ใช้มือแก้ไม่ได้นะคะ ฟ้าใสต้องเล่นเอง อุ๊ย
ทำความรู้จักก่อนเธอจะหายและพาเธอไปหายกันอีกทีตอนสายๆเสพติดคุณเข้าไปในใจอินไม้ให้ผมดูแลคุณ every day every time.